อากาศวันนี้ สี่สิบเอ็ด องศา ตัววัดอุณหภูมิขึ้นไฮฉ่ำ เรามารีวิวเปรียบเทียบให้เห็นเห็นกับหินเย็นพม่า ในพื้นที่เดียวกันอุณหภูมิ สามสิบแปดจุดหก องศา ใกล้เคียงกับอุณหภูมิห้อง ด้วยคุณสมบัติพิเศษของหินเย็นพม่า ที่สามารถปูกลางแจ้งได้ เดินเหยียบได้สบายไม่ร้อนเท้า เหมาะกับงานปูพื้นที่กลางแจ้ง เช่น บริเวณโดยรอบโบสถ์วิหารศาสนสถาน ซึ่งปัจจุบันเป็นที่นิยมมาก ท่านใดต้องการรับชมสินค้าตัวอย่างสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า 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 หรือแวะมาชมสินค้าตัวอย่างได้จริงที่หน้าร้านสวนสยามกรุงเทพ ทางบริษัทบริการแบบ One Stop Service ท่านสามารถสั่งตัดได้ตามขนาดที่ต้องการพร้อมส่งถึงปลายทางทั่วประเทศไทย นึกถึงหินเย็นพม่านึกถึงเรา ด้วยประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี